สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอคำแนะนำในการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยหัวใจล้มเหลว ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับภาวะหัวใจล้มเหลวกันก่อนนะคะ ภาวะหัวใจล้มเหลวเป็นกลุ่มอาการที่มีสาเหตุจากความผิดปกติของโครงสร้างหรือการทำงานของหัวใจ ทำให้เกิดอาการเช่น หายใจไม่สะดวก เหนื่อยง่าย แขนขาบวม และภาวะน้ำท่วมปอด โดยปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เช่น โรคความดันโลหิตสูง การไม่รับประทานยาตามสั่ง หรือการดื่มแอลกอฮอล์
สวัสดีครับ คุณเอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้คุณหมอให้คุณเอกลับบ้านได้แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเภสัชกรจะขออนุญาตให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ได้ค่ะ
สำหรับคำแนะนำจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ คือ 1. การติดตามอาการด้วยตนเอง 2. คำแนะนำเรื่องยา 3. คำแนะนำทางโภชนาการ และ 4. กิจวัตรประจำวันและการออกกำลังกาย ส่วนที่ 1 การติดตามอาการ โดยการเฝ้าระวังและสังเกตอาการและอาการแสดงของภาวะน้ำคั่งด้วยตัวเอง ในผู้ป่วยหัวใจล้มเหลว สามารถสังเกตอาการได้ดังนี้ 1. อาการหอบเหนื่อยมากขึ้น 2. น้ำหนักขึ้น 3. บวม 4. นอนราบไม่ได้หรือลุกหอบเหนื่อยตอนกลางคืน หากมีอาการเหล่านี้ควรแจ้งบุคลากรทางการแพทย์ที่ท่านกำลังรักษาอยู่ ส่วนที่ 2 คำแนะนำเรื่องยา เนื่องจากแพทย์ไม่สามารถติดตามภาวะน้ำคั่งหรือขาดน้ำในผู้ป่วยได้ตลอดเวลา วันนี้เภสัชกรจะมาสอนเรื่องการปรับขนาดยาขับปัสสาวะนะครับ โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ 1. บันทึกน้ำหนักตัวขณะไม่มีน้ำคั่งหรือขาดน้ำ 2. แนะนำให้ชั่งน้ำหนักตนเองทุกวัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้งในตอนเช้า ภายหลังการเข้าห้องน้ำและขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว หากพบว่าน้ำหนักตนเองเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 กิโลกรัมจากเดิม ภายใน 1-2 วัน ซึ่งอาจแสดงถึงภาวะน้ำคั่ง หรือผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติ นอนราบไม่ได้ กดบุ๋มที่ข้อเท้า สามารถปรับเพิ่มขนาดยาขับปัสสาวะได้เช่นกัน โดยผู้ป่วยที่ได้รับยาฟูโรซีไมด์อยู่แล้ว หากมีภาวะน้ำคั่ง ให้เพิ่มจำนวนเม็ดต่อครั้งจากเดิมอีกครึ่งถึง 1 เม็ด หรืออาจเพิ่มจำนวนครั้งในการรับประทานยาแทน เช่น จากเดิมเช้า 1 เม็ด เป็นเช้า 1 เม็ดและเที่ยงอีก 1 เม็ด แต่อย่างไรก็ตาม การปรับเพิ่มขนาดยาควรอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือเภสัชกร และหากหลังเพิ่มขนาดยาแล้ว น้ำหนักไม่ลงสู่ปกติใน 3-4 วัน หรือในกรณีที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 กิโลกรัมภายใน 3 วัน ควรรีบมาพบแพทย์ทันที ผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว มักได้รับยาที่จำเป็นหลายขนาน เช่น ยาอีนาลาพริล ซึ่งมีประโยชน์ในการลดอัตราการเสียชีวิต ยาฟูโรซีไมด์สำหรับการขับปัสสาวะ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยควบคุมอาการและชะลอการดำเนินไปของโรคได้ แนะนำให้ผู้ป่วยนำยามาด้วยทุกครั้ง เพื่อตรวจสอบความสม่ำเสมอในการรับประทานยา และเพื่อป้องกันปัญหาจากการรับยาทับซ้อนหรือขาดยา หลีกเลี่ยงยาบางตัวที่อาจส่งผลเสียต่อการทำงานของหัวใจได้ เช่น ยาแก้ปวดแก้ยอก รวมถึงยาลูกกลอนหรือยาสมุนไพรที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ ดังนั้นไม่ควรซื้อยา สมุนไพร และอาหารเสริมมารับประทานเอง หากจำเป็นต้องใช้ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือเภสัชกร ในส่วนของการจัดเก็บยานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึง เพราะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการรักษาได้ เช่น ยาฟูโรซีไมด์ ซึ่งเป็นยาที่ไวต่อแสง จึงจำเป็นต้องเก็บรักษาในภาชนะที่ปิดสนิทและมีคุณสมบัติป้องกันแสง ซึ่งทำได้โดยการเก็บยาในซองกันแสงหรือซองสีชา พร้อมปิดซิปล็อกให้สนิททุกครั้งและเก็บให้พ้นแสง ส่วนที่ 3 คำแนะนำทางโภชนาการ ในผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวนั้น โภชนาการเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ โดยน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น จึงแนะนำให้ผู้ป่วยควบคุมน้ำหนักอยู่ในช่วงที่เหมาะสม ควรมีการจำกัดการบริโภคเกลือและน้ำในแต่ละวัน เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดภาวะน้ำคั่ง โดยให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็ม ของดอง อาหารกระป๋อง และไม่เติมเกลือ น้ำปลา หรือซีอิ๊วลงไปในอาหาร และหากในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ยิ่งต้องเคร่งครัดเรื่องนี้เป็นอย่างมาก อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเนื่องจากมีเกลือโซเดียมสูง เช่น 1. บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 2. อาหารแช่แข็ง และ 3. ขนมขบเคี้ยว ในด้านการจำกัดน้ำ ไม่มีความจำเป็นในผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง แต่ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจะแนะนำให้ผู้ป่วยดื่มน้ำอยู่ในช่วง 800 ถึง 1,500 มิลลิลิตรต่อวัน อย่างไรก็ตาม ให้เป็นไปตามคำสั่งของแพทย์ และควรงดดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากอาจทำให้โรคหัวใจกำเริบได้ ส่วนที่ 4 กิจวัตรประจำวันและการออกกำลังกาย วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสม คือการเดินบนพื้นราบ อย่างไรก็ตาม ตารางออกกำลังกายควรปรับให้เหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละราย ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการเบ่ง การยกน้ำหนักมากกว่า 10 กิโลกรัม หรือการออกแรงมากจนฝืนความรู้สึก ช่วงตอบคำถามที่พบบ่อย คำถามที่พบได้บ่อย เช่น เรื่องเพศสัมพันธ์ โดยทั่วไปผู้ป่วยที่มีอาการคงที่และสามารถเดินขึ้นบันไดได้ประมาณ 8-10 ขั้น โดยที่ไม่มีอาการหอบเหนื่อยหรือต้องหยุดกลางคัน จะสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ แต่หากเพิ่งออกจากโรงพยาบาล หรือเพิ่งมีอาการกำเริบควรปรึกษาแพทย์ก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ในด้านการเดินทาง ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยเดินทางคนเดียว แต่หากจำเป็นต้องเดินทางโดยเครื่องบิน ควรแจ้งสายการบินล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย 48 ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
รับทราบค่ะคุณเภสัชกร ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
ยินดีเลยครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถสอบถามเภสัชกรได้ทุกเมื่อเลยนะครับ